สวัสดีค่ะ จาม MG แจ้งวัฒนะนะคะ วันนี้นะคะจามจะมาแนะนำรถเจ้า MG5 X ของเรานะคะ ว่าสีดำสวยขนาดไหน อันนี้เป็นชุดแต่งที่จามแต่งให้ลูกค้านะคะ เป็นสเกิร์ตรอบคันนะคะ firewall ของเราเป็นชุดแต่ง firewall นะคะแต่จามพาไปดูนะคะว่าชุดแต่ง firewall ของเราเท่แค่ไหน นี่เลยค่ะ ด้านหน้าของเรานะคะ จะมีแถบสีแดงค่ะ รับกับสีรถนะคะ แล้วก็รับกับป้ายแดงสวยมากเลย แล้วก็จามจะแนะนำว่าชุดแต่ง firewall ของเรานะคะ สวยคมกริบแค่ไหนเดี๋ยวจามพามาดูค่ะ มาค่ะ อันนี้เป็นชุดแต่งรอบคันนะคะ ที่จาม ติดให้ลูกค้านะคะ เป็นชุดแต่ง firewall ตรงโลโก้ firewall ตรงนี้นะคะ ก็จะมีตรงนี้ค่ะ เขาเรียกอะไรนะ ตะแกรง ตรงนี้นะคะ เท่มากเลย แล้วก็จะมีสเกิร์ตนะคะ ข้างหลัง
ช่องทางการติดต่อสามารถ inbox เข้ามาที่ข้อความ เข้ามาถามแคมเปญหรือโปรโมชั่นเด็ดๆ ได้ตลอดเลยนะคะ จามรออยู่นะคะทุกคน